ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ปาด มี ส่งส่งไปไล่ส่งไปไล่อ้าว พุ่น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 ก็ได้ป้า ป้า ป้าสต๊อกไหม
แม่
โอ้ยสะใจขนาดเลยดอกนี่สุดยอด โอ้ย
ได้เป็นโล
โอ้ยดอกนี่โลนึงอีหลี โลจักอยู่บ่อยู่
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ในยามเช้า เช้านี้สาวติ๊กก็ที่ไป หาอยู่หากิน นำสาวต๊อกอยู่แต่บ่าวเคทำบ่ได้ไปเด้อมื้อนี้
สาวติ๊ก สาวติ๊กสิไปถ่ายคลิปสาวต๊อกแล้วก็ทีมงานเพิ่นไปยกยอ
เพิ่น ยกยกยอ ยกยออืมแม่น
บ่ได้พาพี่น้องไปม่วนหลายมื้อเลยบอกเคนก็ว่าสิไปฮะแหละ
แม่น มาสิไปแต่ติดช่างเพิ่นมาล้างแอร์กลับมาย้ายคอมแอร์ เพราะว่าเราจะทำโรงรถเนาะมันติดหลายอย่าง
แม่นจ้ะ
โอเคก็เลย
มันสิติดหลังคาพอดีคอมเออยู่ข้างหลังค่ะเนาะ
ใช่ใช่
ยายให้เพิ่นยับลงมาจักหน้อยไปซั่นนะ
ใช่ยับลงมา
หรือว่าอหย่างค่อยว่ากันอีกที่ยับลงมาหั่นแหละเนาะบอกเคนเนาะ
ต้องยับต้องยับต้องยับ
แต่บ่ต้องลงถึงพื้นเด้อ ว่าเวลาเขาอยู่โรงรถหั่น
มันจะเกะกะ
มันเกะกะเออนั่นแหละเอาอยู่ประมาณนั่นแหละ
เอ็น อืม ดูสิ
เราติ๊กก็สิไปหนาวถามว่าหนาวไหมเช้านี้หนาวแต่ทีมงานบอกว่าสิไปยกยอเพิ่นว่า
เมน
เสียดายบ่บ่ได้ไปนำ
เสียดายอยู่ฮะ หาเฮ็ดเวียกเดือนแล้วนี่ก็สบายแหละทางไปอืมไปทางไหนก็สนุกไปแหละ
แม่น แม่นอยู่ท่าช่างเด้อ
อยู่ท่าช้าง
เดี๋ยวสติ๊กสิพาพี่น้องไปม่วนไปลุยเอง
<laughs> มันหมานเด้อ
เขาให้ทีมงานของเฮามันหมานเนาะ
เปลี่ยนใจ เจ้าจะอีไหน
มาถึงก็กินข้าวปลาเลย
ไปสอนเราคอยพัฒนาสอนฮะ
มาเด้อมาเด้อข้าวปลา
คอยไปปัจจุบันไปเอากระหม้อของอุยปาดแล้วโทรมา
ดุกหวยผีหลอก
อืม
ไอ้ไก่บาทสี่บาทห้าจ้าจ้าอันนี้ก็ปลาข้อเฮ้ยปลาข้อย่าบาทแรก
โอ้ยมันหลายอยู่แล้วฟรีเลาะฮะ
อืม
เอาบาทสองเอาบาทสามโดดออกมาสั้นละสามตัวลวดเลยตัว
สี่ตัวยาย
ห่างโพดว่ะสี่ตัวตัวนึงไปแล้วมันนี่แหละ
ตาสะออนเนาะ
เฮ้ยมันว่า
<laughs> เออ
ยกแข้งยกขา
ยังว่าเมื่อวานบ่โทรตามแน่ฉันดอก
ตามไป
จะมา
เออ
สั่งไม่มีไผถือโทรศัพท์น้องเอ้ย
เมื่อวานเจอ
เออ
พักขนาดเลย
บอกแม่
โอ้ยน้ำไผ่โป๊
โอ้ปาดหน่อย
มาเด้อมาเด้อลงก่อนได้เปรียบเด้อ
ปาดถ้าตอกเดียได้แน่ โอ้ได้คือกันเด้อโอ้ย ได้สุกคนเลยแม่
มาเด้อลงก่อนได้เปรียบ
ปาดลงบาทแรกก็ได้สุกคนเลยพุ่นน่ะ อันนั้นแม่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 
ตัวเสี่ยวเสียงต่างเต็งเท่าไหร่เขาเอ้ย
โอ้
สามสเต็ปเลย
ตรงมึงเต็งเท่าไหร่เขาเอ้ย ตัวมึงเต็งเท่าไหร่มึงรอมึงไปค่ะ
บ่ทันปลาโค
มามาเปลี่ยนกระดุ้งมันเกาะมันมีมัดให้หัวน้อย
ปลาหลายขนาดเลยโอ้ยโอเคนกินฮอดเลยเห็นคลิปเลย
อยู่นี่แหละ
มาบ่ได้ค่ะอยู่น้ำ ช่างแอร์ อ้าวเธอตักโดด
อ้าวห่างได้เทะเอามา
มา
เอามาด้วยกระดุ้งกับมาพึ่งนะแม่
บ่
โดดออก
แล้วนมันก็ลอยออกจากจะผักเลยอันนั้นแม่อันนั้นแม่
บ่เปิ้งเจ้าของ มาแม่มาแม่เอามาเพ่เอามาเพ่
ไม่ยังปิงบอกเอามา
พยา
ปิงปลาตัวบักใหญ่เลย
มามันจะขาดมัน
มาอันแต่หัวปีพะ สมชื่อวังบ่ล่ะ
โอ้
จับเอาเลยวางป
จับไปแล้ว จับไปแล้วโห
ิงก็บอกอยู่วางปิงสายามันมึงเบ้าสายาได้จับเอาเลยเขา
โอ้ วังปิงเด้อนี่ฮะ ของที่มาชื่อ
ยาวังปิงเว้ย
โอ้ถือขึ้นไปแล้ว
เออเรียบร้อยแหละ
เออ มึงมาเข้าใจบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย
ต้องมือส่งเอาเลย
เท้า
<laughs> เออสุดยอด
ของแท้เนาะ
ของแท้
ยอด
เท้ามึงมานี่เด้อกูสิย่างข้ามไปภาคหันแล้วมึงอยู่นี่เด้อเท้า
มาเด้มาเด้มึงไปแม่มันชอบของกูบอก
ปลาหยัง อ๋อ
มึงอย่าไปสู้กูสู้
<laughs> ได้เราผู้เดียวเด้
เท้ามึงอย่าเว้าว่ากระดุ้งกูบ่หมาน
ไม่ได้เกี่ยวกับเกี่ยวบ่เกี่ยวกูหาคนหมา
กระดุ้งกูมันหมานอยู่แล้วก็ข้อเขาเต้นเข่า
กูนี่นะหมานำนะ แม่แต่มึงกูก็คนหมา
จะเถียงกัน มากับคนหมาน
มันได้คนหมาได้มันคนหมา
อย่า
<laughs>
คนหมาเด้
เถียงกัน
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
มากับคนหมาว้าว
อันนี้อันนี้
ป้าป้าสี
อันนี้ โดมึงเอ็ดยังนะคนหมา
มากับคนหมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมาสู้คนหมาสู้คน
คนหมาเนี่ยหามึงเอ็ดโอ้ยเดี๋ยวไพ่พูดอะของเราก็สอดจับซะโอ้
เออ เออ
ยหลดตา หล่นแทบเลย
ปลาทับของก็ห่างใหญ่ไอ้นก
เออของบางนี่มันใหญ่อยู่แล้วดอกของใหญ่
อ้าวเอาบ่หมดตัวนี้อ่ะ
แม่แม่อีของน้อยมึงยา อีของน้อยมึงยาเล่นกับของใหญ่
<laughs>
อีของน้อยของใหญ่
โอ้โดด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 
ตัวเดียวหูเชียว
เออเคี้ยวขนาด ไปวังวัง
โดดดีเด้งเลยบ่
โดดดีเด้งเลย
นี่เห็นบอกนี่มัน
เออค่อยดักเอาอีกก่อน
เอาจะพ่อเชี่ยวมึงไปทำมาหากิน้เร็วๆจะพ่อ
โอ ซิวเข้าซิวเข้า
โอ้ยกูค่อยย่างไปหวากูบ่
ปาดมึง
กูจะให้มึงเอาปลานี่นะโอ้
คาอยู่
ฮะน่ะมันหล่นไปหมดเลยเห็นบอกค่ะหล่นขับภาคเลยสอง
สะดุ้งอะตุกผู้
ยังบ่ออกดอกทางเลยค่ะ
พอตีเท่า เด้อ เอ๊ะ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 
อุ้ ยโดดแล้วตะตัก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 ว้า
เอาแม่บ่โดดก็ได้คุณน่ะปลาโดดปลาค่ะ
ได้สองโต
ไปทางนู้น
ว้าว
โอ้ย
แย่ดุ้งหมานดุ้ง
ลงนะแม่เนาะเท่า
ว้าว
แต่เฮาเลยบ่ได้
มันไปทางคุณ
มันไปพูดไปพูด โอ้คุณน่ะภาษีได้แด้
ยังบ่สั่นหมดดอกนี่ค่ะ
ได้สองโต
ได้สองตัว
โอ
สาวซีก็
โอ้
้
เข้าสั่น
สั่นไหมเท่า
ให้มันอยู่หันกดตัวหา ว้าวเฮ้ยมันออกอยู่แล้วแล้วมันตกใจ
ไปทางหน้าพุ่น
โอ้น่ะอ้อยน่ะอ้อยน่ะอ้อย
ดุ้งของเก่าแหละเท่าเอ้ย
ไปทางหน้าเท่า
สองตัวกระโดดขนาด
ของแม่ต้าหันเน็บอยู่ฮะ
ของข่อยคือบ่มีจักโตโอ้โตเดียวโอ้โห
อีหลีแล้วบัดนี้เด้ โดด
โดดโดด โดด มาโดด
หาบอกปลาหัวแข็งอยู่นอกนะ
โอ้พูดอ้าปลากดสต๊อกอยู่ข้างนอก
แม่โอ้ยแม่โอ้ยเอากระดุ้ง
แม่นบอก
แม่นะ
ตรงปลาให้ค่อยแน่
โอ้ปลาเออแม่นแม่นปลาอยู่นอกปลาอยู่นอก
มันอยู่เนาะ
ยายหัวแข็ง
<laughs> ปลาของเรากับผู้
แม่โอ้ยแม่โอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
แนมให้ค่อยแน่สั่นลง
โอ้ ได้กูโอ้ ตกโอ้ยโดดโดดโดด
สั่นลงมา
อีหยังอ่ะนะ
มาเลยข้ามต้นใหญ่
โอ้ยวุ่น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 
ติดอยู่แต่ก็ยังตกอยู่
โอ้ยบ่ขาดบ่ออก
มันบ่ขาดบ่ขาดวะเอารถวะ
มันอยู่ในมัน
เออบอบอบอรอด
มันบ่หลุดดอกเอารถ
อยู่ใน ขนาดมันเต้นไปเต้นมาอยู่ป่า
เออยังหลายปลาฮะ
โอ้ยหู
โอ้
สั่นอีก
สั้นอีกสั้นอีก
ยกระดูกขาดบอกนี่เขาเอ้ยขาดขาดบอกกูสิเอาปลา
บ่
สั้นอีกสั้นอีก
เออจิโกะเลย
เอาเปลี่ยนไหมเท่าเปลี่ยนมองไหมเปลี่ยนทางไหม
ปลาขนาดอยู่นี่ สต๊อกเดบาทเมื่อกี้ได้ตัวเดียวค่ะบอก
โอ้ย
ตั้งมองเก่าก่อนแม่คุณ
ตั้งมองหันหลัก
ยาย
เอายายเอา
โอ้
เอาแต่แม่เอาแต่แม่
เด
หมดแล้วเด้อหมดเวลาแล้วเจ็บ
คุณไล่หรือบ่ได้ก็ยากดอก
อ่อนปลาเนาะ
ตีมือเจ้าของ
แนวไล่แนวที่เจ้าได้
สะออนปลาสะออนปลาได้ขนาดเลยมุมนี่
ปลากระไรตัว
เออ
งาน
โอ้โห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 
อ้าวคุณน่าของเราต๊อกคุณน่าคุณ
อ่าไปแคมแหละปลามันไปแคมหันปลาน้ำใสหันมัน
โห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 
บ่เท่าเขาเจ้าเอามาแคมหาซีนะแม่
ไม่ค่อยอยู่กลางดอก เจ้าเอ้ย
โอ้ห่างบ่มาปลาเค็ม
คุณน่ะ
เจ้ามาอยู่
โอ้ยบ่เห็นจักโตปลา
นี่คนปลา
พูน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 จักโตสองสาม
เค็ม
มาปลาตะเพียนจะจ่อยมา
ตัดหน่อยเฮ้ยมันต้องเนี่ย
โอ้เราโค่นปะเตือน
จะถ่ายเอาท้องกุ้งได้ดิ
เรากันจะเรา เราจ่อย
จะถ่ายเอาท้องกุ้งได้ดิ
ไอ้อย่างคนน้อยๆนี่
บ้านแม่ไผ่ที่เก่ากลาง
โย่ฮัดท้องเด้อ
ใกล้คลอดแล้ว
บอกเอาลูก
ฮัดท้องมันละกิ้วแค่นี้ หกสิบกิโลห้าห้าสิบหกพอได้ดิ
ว้า
น้ำหนัก
โอ้โดดโดดโดดตัวเดียวสองตัว
โอ้ หลายโตแท้
สามตัว
มันลึกแท้
สามตัวไปหนึ่ง
อันนี้บ่มีจักโต
อ้าว
แม่นยังอะนะ
คุณน่ะซับเจ็บเจ็บเนาะ
อันเนี้ย มาพี่เด้อ
โดดออกไปเลยของสต็อก
เออ เอ
โดดออกไปเลย
อตามกันแล้วโอ้
โอ้ยบ่มีหยัง
ข้างไว้
มีแต่ข้าว
อ่าเท้า เท้าก็คือบ่ได้ปานใดเท้ามีแต่ปลาใจทีก็จะจ่อยแท้
หาโดดออก
ปลาอะไรเนี่ยปลาที่พี่ไง
อ่า ปลาสิพี่
นี่กับปลาที่พี่
จะปลาสิพี่ยายจ่อยหัวบ่เท้า
ทำไมมันมีแต่ปลานี่
ไม่ยายอ่อยมา
ป๊าบ
เท้าปลายังอันนี้เท้ามันปลานี่ปลาห้วยหัวอันนี้
เอายากนี่นะ
ปลา ขาวอาจะ
ปลาห้อยหัวเท้ามึงเอ็ดได้ปลาห้อย
แต่คาบของ
ปลาคาบของหวา
หัวแบบนี้ รวมรวยช่วยกันดิแม่สู
ช่วยกันนะแม่
เอาโลด
มองเท้าโอ้ย เดี๋ยวมันห้อยวะเท้า
เอาโรดบ่มันหนาวเลยเนาะกูก็ค่อยเอาอยู่ดีแล้วเถอะเอ้ย
เจ้าเลยแหละตะก้อน้อยฮะ
ปลามันไป
โอ้
คุณน่า
น่าอ้อยน่าอ้อยโอ้
คุณน่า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 โอ้ยปลาสวยงามดิ้นแสดแสดคุณน่ะ
ยังบ่เศร้าเต้นอยู่
โอ้ยคุณน่ะยายอ้อยตาเด้อเจ้าลีลาใต้น้ำก่อนนะ
เนาะอยู่กลางเนาะ
ได้ไหมเห็นไหมเพียคอแล้วแต่เด้เท่า
มันเลิกเดี๋ยวหัน
ของแท้อยู่นี่นะจ๊ะที่รัก
เออไปเลย
นั่นโดด
ยอยอยอเท่ายอ
ไป ให้มันไปเฮ็ดจังได
ไปมึงไป
มันหนาวมันจังย่อไปทันมัน
ปล่อยมึงไปบอก มึงจะไปมึงก็ไปตามใจมึง
โอ้บึงจะตกเสีย
โดด โดดข้ามตะพึดตะพือเนาะปลาโหโดดโอ้ยน้อยโดดโอ้ยสต๊อกสต๊อก
เออ
ตัวเดียว
ปลามันลงแคมเอาไป
สองตัว
ย่อบ่ทันมัน
โอ้ ยปลาตะเพียน
อ่ายายอ้อยก็มีแต่ปลาเพี้ยน
เออ
โอ้ยยายอ้อยเอ้ย
ใส่ตะเพียนมาหาผู้นั้นน่ะตะเพียนบอกกูอยากเอานะฮะ
ทางมันมากกระแทหวะ
มักขนาดเลยสะดุ้งนะอ้อยนี่
ปอตอนอยากได้ติ
เออ
ปอตอนอยากได้บ่มาตะเพียนก็ได้ติ
ปลาที่ที่
ตะเพียนยายจ่อยเขาเอิด โอ้โหโอ้สะบัดจุดไป
ตัวเดียวกับเต็มเนาะ
ไปแล้ว
เขา
ไปเลย
ไปเบิด
ว้ายลม
ปลายังอ่ะชุด
ปลาสูตรนั้นนะแม่
เอานะแม่เอานะแม่เอานะแม่วางนะแม่
ไปแล้ว
มาจุดมาจุดมาจุด
เอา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 
โอ้ปะสีปะสีปะสี
ปลาแตกกระพาดเลย
อุ้ยตุ๊กปลา
อ้ายโดดของจากของอาตุ๊ก
ตุ๊ก
ของของยายบ่
เข้าของไฟไม่รู้แต่ว่าไปแล้วครับ
เฮ้ย
บ่เข้า
บ่เข้าโอ
เอ้
ย
อเข้า
โอ้ยจะต้องทันจะต้องทันอยู่นะจะต้องพี่เออ
เอานี่
เออ
วาสนาตัวน้อยตัวใหญ่มันอยู่
ตัวใหญ่ไปแล้วเถอะเอ้ได้อยู่
โอ้ เออด
ยายไหม
ี
ได้อยู่ยาย ตะน้ำเมาะเด้ ตะน้ำเมาะเด้เรายายเบิด
ตะน้ำหมอกกันจะชุบเยียบกันนาตะหมอกเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ขี้แตกแล้วแบบนี้
เต็งกันเลยตะหมอก
เออ อุ้ยปลาเนาะ
แต่กระป้า เอา
อันนั้นนั่นแม่น้อยน้อยน้อยโอ้
โอ้ย แน่ เอาแม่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 เต็งขนาดหู
โหโอ้ ยไปเบิด
ใกล้สิชุดเลยเด้เนาะเถ่าเนาะ
ห่างโดด
กลางคืนเลยเขาจะโค้งตัวคุณเลยเฮ้ย
บ่ทุกง่ายแล้ว
ห่างโดด
โค้งตัวที่เขาเอาง่ายมันปลามันมาน้ำเลิกก็ได้เท่า
มันเอาเป็นปลามันมา
จ้องไว้จ้องไว้เท่าจ้องไว้จ้องปลาไว้จ้องปลาไว้ใส่แว่นไว้
บ่ทันเถอะเว้ย บ่ทัน
จ้องไว้จ้องไว้ใส่แว่นมันไว้เนาะเท่าเนาะ
โดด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 
อ๋อเดี๋ยวซะ บ่ทันเถอะเว้ยบ่ทัน
โอ้
โอ้ย
ยออกวัดนะโอ้ย
ขนาดสับตั้งเมื่อกี้นี่ก็
อ้า จะต้องมา มา จักจักอะไร โอ้ย
เจ้ายังน้อยหนุ่มผมดำเถอะเอ้ย
เออปลามันปลามันเลือกไปหาบ่
เออ โอ้เจ้าความกำลังอยู่กำลังกิน
ปลาใส่เส้นเลือดได้เนาะ
เออ
เนาะเท่าเนาะ
บ่เออ
แต่เฮาแต่เฮาเท่าแล้ว
เออ เอานะแม่เอานะแม่
ก็จะเก็บ
เอาของขนมใหญ่โดดสามเลย
นี่เลยโบอยู่มา
โอ้ คุณน่ะ
มันไปแล้ว
โอ้ยปลาขนาดเลย กูเฮ้ยมีฮอดใต้ตีนปลามันก็กูก็รู้
เออ เอา
ยอยอยอ
ไอ้กระดุ้งหลานมาแม่ยายพง
มา ไปเลย เอาเอาเดี๋ยวเอาดูพวกตัง
ลมลม
รักษาด่านกันนะ
รักษาด่านก็เด้อ
รักษาด่านเรื่องปลามาแล้ว
รักษาด่านก็เด้อบ่
เออ รักษาด่านก็
โอ้ยโดดดัง
ไปแล้ว
ปลาโดดขนาดเลยพุ่นน่ะ
ปลายังเฮ้ย
ปลาผู้ผู้ผู้
เรียนบอก เรียนใหญ่บอก
โอ้ ยผู้ผู้ผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะก็ เออคนจะก็คนจะ
โอ้ยโดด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 
ค่อย
ค่อยๆค่อยๆนะแม่มันสิคืนวะน่ะ
โดดโดด โอ้ยยายยายยายโอ้
ยเด้งออกวัด
ย
ค่อยไปได้
โอ้พุ่นน่ะสาวต๊อกผู้
หนาวหนาว
ปลาอยู่
โอ้
สับเอ้ยเอาเด้เอาเด้ของละไพ่อ่อยไปหมดเลย
ลมลม
ไป
โอ้ได้คู่คนเลย โค้งนี่เขาพิลึกแท้
เอาเลยเอาเลยเอาแม่ปลามันจะคืนเลยเด้
เออ พิลึกโค้งนี่แหม่
ปลามันจะคืนเลยเด้ ปลาเถาน้องคือ ผมตั้งตั้งตั้ง
ยายสมพงษ์ตั้งกระดุ้งยายสมพงษ์
ตั้งยายสมพงษ์ตั้งตั้งปลาจะไปหมดตั้ง
โอ้ยปลาก็ไปก่อนยายก็ตั้งตั้งยายก็บ่ได้หนานว่าตั้งตั้งเลย
ไปไปแล้วตั้งตั้งกันเจ้าผู้ชนตั้งตั้ง
ตั้งกระดุ้งควายตั้งกระดุ้งควายเลย
ตั้ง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  ตั้งตั้งตั้ง
ตั้งตั้งตั้ง
ตั้ง
เอาไปตีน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 
คือไหมผ่านให้มันลงไปได้
โอ้ โดดใส่หน้าใส่ตาคักแท้
ปลาวะปลาวะ ปลาเลยปลาเลย ปลาเลยปลาเลยปลากดเลย
โอ้ยขาดมุนมัดกระดุ้ง
ปลาไปกดปลาไปกดเออฮะไปกดลูก ฮึฮึปลายังยังยัง
อือถิ่มเลยยายแล้วขอกัน
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลามันดิ้นกระเดวกระเดว
ปลากระเดี่ยวกระเดี่ยวปลาสิฮัดปลาของ
อันไหน
ปลาน้องของวะ
ไปจังไหนยายอ้อยเฮา
เอาแม่เอาแม่ตีมันเนี่ย ตีออกมาเนี่ย
ปลาสูตรเต้นเข้ากระดุ้งกูจักสิทันบ่ทันเท่าเอ้ย
ตีมันออกมา
ถ้าได้ทันได้
ตีเขาเลยไม่ยกกล้องออกมา
อ้าวกูทันคีนละปลาอันนี้ปลาสูตรบ่ทัน
ด เอา
โอ้ยมันบ่ได้เลยนี่
ไม่ได้หรอกมันตีนหรอก
ขาดแน่กระดุ้งกูขมุงหม่นปานนี่นะ
มันเป็นขอนนั่น มันเป็นขอน
มันเป็นฮันชุงชุง
จุงกันแล้ววะคือเรียก
อ้า
เออชุง
ดึง
บุกปลาออกอ้า
แม่มันออกแล้วน่ะน่ะ
ว้าบุกปลาออกบุกปลาออกเอาหน่อยแม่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  ป้าบุกมันโดดป้าบุกมันโดดนี่แม่
โอ้ยตามตัวเป็นไงเลย
ป้าได้คู่คน
ฮะ เอาผูกเขย่าเด้จะได้หยัง
หาก็เอากระดุ้งลงก็เอา
อ้าภาษีเอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่ป้าบุกภาษีบุกแม่ตะต๊อก อ้า ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
พลุกปลาจะต่อหัน
ปาด
แต่คนมาเท่าไหร่พุ่นน่ะเท้าปลามึงออกเลย
มี ส่งส่งไปไล่ส่งไปไล่
เอาไปยาย
มันอยากเล่นเอาแต่ปลาไก่ไอ้ตัวไหนมันบ่ได้
อ้า ว พุ่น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 ก็ได้ป้า
ปลาติโตเจ้าโกะเลย
ป้า
คุ้มเลยเนาะกับการไล่ขึ้นขึ้นขึ้น
ป้า สต็อกไหม
ขึ้นแม่
โอ้ย
ขึ้นแม่ขึ้นแม่
สะใจขนาดเลยดอกนี่สุดยอด
เฮ้ยเจ้า
โอ้ยคนหัวยังลุกนำดึงดังดึงดังอยู่
โอ้
ป้าโต้
เอาไม่ก็เด้อทาวเวอร์กูไปชัดกูเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเลยเอาเลย
สั่นอีกก็ออกอีกได้หัน
ได้มันยังอยู่ปลาไก่เต้นออกตั้งหลายเมื่อกี้ดิ
เออ ปัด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 
อ้าวตาวันนี้
เอาไปได้ได้ยายเด้อ ปลากดมันเงี้ยงมันคา
เออ
เต้นมาหากูคุบกับบ่ทัน
เอานะแม่เอานะแม่เอานะแม่
เอานะแม่หุบเข่านะแม่
บ่แม่นยายมันเป็นปลากด
โอ้
ทางทางเงี้ยงก่อนได้
ย
ได้เป็นโล
โอ้ยดอกนี่โลนึงอีหลี โลจักอยู่ไปอยู่
เฮ้ยมันมาแล้วบ่ออกแล้วบ่เฮ้ย
ไปแล้ว
เอานะแม่เอานะแม่เอาตุ๊กเอานะแม่
คอนกูบายปัน คอนกูบายปันที่บ่ออกกันเลยของบ้านเด้อ
ห่านค่อยทางบ่เห็นห่านห่าน
ยับเข่าแม่ยาย
ออกคือเก้าเท่าเอ้ย เทียนจะปลาที่ขม บาทเดียวปลุก
ป้าบาทเดียวเลย
โอ้มันเลยออกเธอเดียวเท่า
รู้เรื่องยังบ่
ปลาเขาก็มอง
มันเธอเดียวเท่ามันมาเธอเดียวเท่าเอ้ย
โอ้ยเก็บปลาก็เด้อขออนุญาตก็เด้อ
ขออนุญาตประกัน เดี๋ยวจำนี้ก็เอาแพทมา
อันนี้ทางบ่เห็น
โอ้
เด็กของมึง
เจ้าเชื่อว่าเชื่อละ
โดดโดดโดด
งาม
โตกับทางเนี้ย
เออ
โอ้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เออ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 เอาก่อนเถาะ
ยังไม่ได้เข่าโอ้
ยับไปยับไป
เอาก่อนเถาะเอาก่อนเถาะเอาก่อนเถาะเออ
ไปไหน
เอาก่อนสก่อนเถาะ
ยังไม่ได้เขย่าเลย มันโดดแล้วผู้
ยังไม่ได้เขย่าเลยนี่แค่น้องเสียงน้องก็ออกมาแล้ว
โอ้ยไปมาได้อยู่ทางพี่
โอ้ละ
แค่ตื่นเสียงก็ออกแล้วแม่แน่
เออบังแม่แค่เสียงก็ออกมาแล้ว
เออยังไม่ได้เขย่าเลยนี่พี่น้อง
อยู่ทางนี้
มาตั้งห้องเขย่าเลยเท่าเอ้ยกูเอาก็เด้อเท่า
สิเขย่า ไอ้พุ่มนี้บัดนี้กิ่งนี้
กูเอาสิพี่สิบอกปัก
เอาก่อนวะ
ปลาอย่างกูก็เอาก็เด้อ
เอาเด้อเอาเจ้าคนลงเลยเด้อเขาขี่เจ้าบอกไปสิบ่ขี่
เนาะนี้
เอาเด้อเอาเด้อขอเอาลงบัตรนี่ปลา
ดอก
เยอะลงบุกก่อน
สิพี่ข่อยไปแล้วเก็บทีหลัง
เยอะลงบุกก่อน
อะไรป่านนี้ได้
ไปเก็บ
มันหัก
เอาเด้เอาเด้กระเจ้าสี
เอาปลาหัวลำก่อน
สิเข้าประโยชน์มีดีเลยได้ป่าน
เอาเท่าเข้ามาเลยบัดนี้
โอ้
เข้าเลยเท่าบัดนี้
เข้าไปของแท้เลยได้ป่าน
เอาเท่าเท่าอ้าวอ้าวของแท้เลยบัด เอาเด้ยายสมพงษ์เจ้าก็ยับเข้าอีกแม่ ว่าคุณอยู่ไกลแท้
ไม่จบที่สุด
โอ้ป่านนี้แหละบ่ออกก็บ่จักว่าแล้วเหรอ
อื
ก็ได้คนน่ะ
ม
โอ้
เอาเอา
เอาเว้ย
ปลากระสูบออกสต๊อก ปลากระสูบโอ้ ปลา พี่น้องโอ้ยเอาได้ไหมปลาสี
โอ้ยของเสียเต็มกายแล้วเลย
เต็มไปแสงออกหมด
อ้าปลาสีบ่ได้เลย
อ้าวตายสีเอ้ยสีประตู
เพื่อเล่นมาแล้ว
ที่เหลือได้เบิดจ้ะผู้อุ้ยแต่
เต็กออกไปพอสีค่ะ
เพื่อเล่น
โคโค
สี
ปลาตะเพียน
สีมัด
อุ
เพื่อเล่น้มาเฮ้ย
ยผู้
แต่ปลาตะเพียนเหรอ
เห็นไหมเห็นรุ่นข่อยเลยได้หาภาษี
เออปลาสูตรออกเลยของเสียสี
อ่า
เล่นเข้าเล่นออก
เมื่อกี้ดิ
ยังมาเล่นเข่านี่เด้อปลากระสูบเด้อ
แล่นเข้าคือเก่า
เออมันยังเข่าพุ่มนี่อยู่เมื่อกี้นี่สต๊อกตีออกตีออกเข่าไปหั่นมันเข่า
เข้าพุ่มพุ่มอีกเข้าเอ้ย
เพื่อเล่นมาเนาะค่ะไม่เฮ้ย
มันโดดวะ อ่า
ไปดอกปุ๊บดอกแปลงใหม่ก่อน
ออกทางเดียวเลยเมื่อกี้ออกทางเสาต๊อกค่ะ
ออกของภาษีภาษีก็
เออไป
อืม
บอกท่านมาหาหลานเฮ้ย
ทางเดียวเลยเมื่อกี้จะมันมาหากูเลยเออ
ปลาภาษีเป็นตาสะออนขนาดเมื่อกี้นี่
มีแต่ต้นใหญ่ๆ
เอาเอาเข้ามาไม่ไผ่สีเข้าซอยจะได้
โอ้กูเอาก่อนนะสู
เข้าไป
กูเอาก่อนนะสูกูเนี่ย
<laughs> กูเอาก่อนนะสูติ
เออเอาเอาเอากูพักเนี้ย
มาแม่
เอาเหยารอบสอง หุ่นหุ่นหุ่นเบิ่งมันออกผู้
เขามาไก่เอามา เดี๋ยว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 มามา
เอามันจะเข้าของไผ่รอบนี้
กาย
เดี๋ยวได้บ่เห็นตีน
เออ
กายกาย โอ้ใครกลัวกับบนสั่น
พ่นเส้นรอบนี้ก็ได้อีกรอบนึง
น้อยๆเนาะ
เออ
แล้วชำนี้ก็แปลว่าป่า
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่ ไปหาไก่หมด
เออ
อย่ามันจำได้ก็กิน
มันอยู่ขอบเด้อยู่ฮะปลามันก็ไปครับ
บไดีค่ะ ลูกสองเส้นยกเส กลัวจะจับหัวไปเลย
โอ้อีแหลมอีแหลม
ยายยายยายโอ้
โอ้
โอ้
ย
แหลมกันไป
บักแว่นรอบต้นคอมึงก็ ห้ามเจ้าไง
<laughs> บักแบนคือผลไม้ชนิด
เอาเอาลงอีก
มา
หนึ่ง
พี่ไหนหาหลานพี่ไหน
<laughs>
ไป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 เข้ากระดุม
นอนเลย นะคนเก่งปัดน้ำสกัดสกัดไปเท่เลย
ผลไม้ไทย อ่า บ่ทันยายเอ้ยหลานก็บ่ทัน
ห่างตัวใหญ่ คอยไปรัดอยู่ทางหน้าก็เด้อ
จ้า
บ่เข้า กำเอากำเอาเลย
คุณยายไม่ยัง ไทยใหญ่มา
เช้าปลา
อันดี อีไทยเออ
เด้าใด
ท่านป้า
โอ้เดี๋ยวเฝ้าไปที่ไหนดอกยาย
เฮ็ดอย่างปล่อยไปเลย
ปล่อย ปล่อยไปตัว
บ่แล้วไปจะน้อย
อย่าดอกตัวน้อย
เราเอาตัวใหญ่เราปล่อยตัวน้อยโอ้ยนาง
ปะสี
ได้แล้วทันแล้ว
บ่เต็งลงเต็งลง
ทันแล้วทันแล้วปลาสูตร
ปลาสู
โอ
พุ่นน่ะ
ปลาสูด
ปลาสูตรทันแล้ว
้ อันเด
เออ ปลา
ยอทันเขาเอ้ย
แม่นมึงมาแต่ใส่เก็บจนหลุ่นจนละ
กระยามันใช่ได้
เออแม่นเก็ตจนหมดยัง
มันไม่เท่าขยมมัน
มันมาแต่ใส่มึงเก็บมันจนบ่เหลือ
มันไม่เท่าขยมพันบอ
จักหว่า
ไม่
ซีเมนต์ซีเมนต์โตฮันเละ
ท้ามึงบ่ไปรัดแต่แม่งเปียคนละข้างมาบ่
ภาษีได้เลยได้จักโตแล้วภาษีปลากระสูบ
หาก็ได้ตัวเดียว
ก็
แต่มันแล่นออกเมื่อตอนไล่เลยดิ
เออ
ทันมันละค่ะเว้ยให้มันรัดรถจะถอย
เอ อสาธุเนี่ยวะ
เก็ตจนหมดยัง
ถอยมันน้อยให้มันรัดรถ ได้สำเร็จกูกินแล้ว อันนี้กูคุ้มแล้วปลากูตาย
เนาะเท่าเนาะ
เอาไผผู้ใดสิผู้ใดใกล้สุดคลองผู้ใดสิปิดจ็อบ
เด้เด้เด้
เด้เนาะเท่าโอ้
เด้
โอ้
เด้
เด้
เด้งเลยเฮ้ย
ยลมพัด
ลมพัด
ลมได้
ลมก็ได้เกือบปีน
กูบ่ได้จะให้มันกระเด้งได้กูกันนะ
ไปแล้ว ไปสอง
เออ
ปลาเต้นลง
ปลาออกมาเนี่ยกูสิรับอันนี้ค่ะ
ไล่นี้ก่อนเนาะเฮ้ยไล่นี้ก่อนเนาะ
โอ้ยเต้นเข่าสะดุ้งเลยผู้
เด้เด้เดี๋ยวแล้วครับเด้
ยอโอ้ยออก ภาษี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 
เอานางเอ้ย
อู้ มันไปหาเสียหมด
บ่ถึกบ่ถึก
กระดุ้งกูก็แจก
มัน ติดไอ้นั่นของเราก็ได้ติดกิ่งไม้เออ
ติดไหมวะ
อ่านย้ายอย่ามาตัดค่อยแล้วค่อยจะตั้งบ่ได้
จริงไหมวะ
ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมที่เดิมไหม
เอาลงที่เดิม
บอกลงที่เดิมที่เดิมจะบอก
ไอ้บ่บาท ยังได้ส่ง
ยังยัง
โอ้ยังก่อนยัง
โอ้ยพูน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 โดดออกของเราพูน
แล้วค่อยอยากให้ยับเอาเสี่ยวเนี่ยนะ ข้าวเนาะเฮ้ยแฟนกระดุ้งใหม่
โดดโดดโดด
แฟนกระดุ้งใหม่ก็บุญเด้อเท่าเอ้ย
โดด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 ภาษีภาษีโดดโดดโดดได้อยู่ได้อยู่
เท่เท่เท่โดดโดดครับ
ข้าวข้าวเฮ้ยกูแฟนกระดุ้งใหม่ก่อน
โอ้ปลา
ปลาไก่โพดโพดโพด
ปลาโดด
ไปกระดุ้งหลังขาดแล้ว
ปลาอันนี้
ปลาอย่างสต๊อกขาดเลยโอ้ยโอ้ยขอตุกโอ้โห
ไม่ได้ค่อยๆค่ะมันกระดุกสองเส้นแบบนี้มันกินไม่ได้
โอ
เข้าเด้อ
้
ค่อยๆกินได้แค่ตัวใหญ่จังหน่อย
ป้ามึงเข้ายับมาเด้อ
รอดพุดปัดพุดปัดเลยเนาะ
เออมันรอดเลยค่อยๆประจามันโดดตอน
สต๊อกไม่อย่างเมื่อกี้นี่คือปลาเข่าอยู่ผู้โดดเป็นน่ะ
เฮ้ย
โอ้
เข้าเอา
เอาเลยเอาเลยเอา
เออ
ไปก่อน
โอเคโอเค
ลงก่อนโอเค
โอ้ยปลาสุดยอดเลยโอ้ยยายมันโดดออกมาเลย โอ้ย
เด้อเด้อ
โอ้ยโพดโพโพดโพ ปลามันดีแบบนี้จ้ะ ออกแบบนี้
ออก ออกคือเก่า
ออกคือเก่าผู้โดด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 
โดดปลาสิอันนี้ขอบอกนั้นก็ได้
ตัวเดียวโดด
ออกตัวนึง
อันนั้นไหมอันนั้นไหม
ไปหมดมันโดด
เออมันโดด
โดดหมด
ไปเบิด
ลงไหมเข้าลงไหม
มันกลางแล้ว
กลางตลอดตัว
สาวต๊อกเป็นนางเอกอีบ่มือนี่
ต้องต้องยกให้คนของเราค่ะ
อืม ปลาหางงามเนาะปลาก็ได้
ปลาสูตรกับปันกันเลย
เออพอดี
โตเลยคนละโตบะ
เออ ของเจ้าเด้
น้องยายจะได้อยู่มันก็สู้อันนางเอก
มือนี่ฮะ มือนี่สาวต๊อกเป็นนางเอกมือนี่ฮะ
แม่นบ่
เออโอ้กระโบแม่นแล้วพอดี
บันไดนางเอกอยู่นี่
เออนางเอกอยู่นี่เกือบเต็ม ก็
ก็ไผ่ที่สู่บ้านแล้วรอเนาะ
ก็มองซ้ำกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีไผลื่นไผใต้ ใส่นะโอ๋ยอยู่กลาง โอ้ยบนหนีกันคนดิแต่ละคนคนดิ
อืม นี่
โอ้ยผีภาษีก็ได้พุ่นน่ะ นี่
ปลาบุ
โอ้ยายไปให้อนุแล้วบ่เท่าเขา
บ้า
ยายบ่ได้เขาเขายาย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมา
มันเอาปลาใส่กระมองมาได้วะกันปลาใส่ได้แล้วมัน
ตัวใหญ่ขึ้นมาโซ่ พุ่นน่ะ
ฮอดเต็มหุ่นมันบ่ได้
อืม
ปลาเจ้าเจ้า
อุ้ยพุ่นน่ะ
กระดุมมหมานบ่เท่า รุ่งประมาณมาขอ มันเข้ามาแกล้งทิ่มลงน้ำ มันได้คือกันหั่นล่ะ
อืม
จับเอาละเลาะจับเอาละเลาะ
ตาสะออนวะ
ก็ได้ผม
ตาสะออนวะ
แม่เอ็มก็ได้ได้หลายได้ผม
โมเมนต์นั่นกระดุมมัน
เออหันดิ
หันบ่เฮ้ยทำ
ปลาเนาะ
โอ้
บาป
โอ้ยเอาปลาใส่พอเบิดนะปลาใส่มันออก
เออ
มันจังมันใส่บ่ได้ก็ท่านมัน
ของยายดิสมคู่คน
ยายก็บ่ได้ไว้ขนาดนั้น
เออ เออ
บ้า
พออยู่พอกินนั่นแหละ
น้อง ได้อยู่แต่ว่าน้องหมู่หะนะ
ละ
เออน้องหมู
ก็เจ้าเกือบเต็มได้สะเนาะ
เออค่อยล่าหมู
เออ
ว่างกูที่ตอนไหนอยาก เงินในกระเป๋ากู
อย่าอย่าอย่าถ่ายมาทางนี้เดี๋ยวน้อง
ถ่ายลูก
เป็นยัง ได้เห็นกี่น้อยบ่
เมื่อกี้แหละ
เห็นทางขนมมัน
เออเห็นดินี่ปลางามดีได้มือนี่
มองงามนี่ได้แต่ว่าของของแม่ตายเล็กแล้วค่ะ
ปั้น ปลากระสูบนี่ปั้นกันอีหลีตัวนี้เนาะ
แต่ละว่าตายแต่บ่ได้เพื่อน
เออ
ว่าตายแต่บ่ได้แล้วเบิ่งแล้วพ่องก็มองมึง
มุ่งบ่ค่ะ
ฮะคือได้ใส่ชุดงามเมื่อสะ
คุณน่ะมีแต่ปลาคัดใจ
คือได้ใส่ชุดงามเมื่อแท้สะบัดนี้
ไปไปไปขึ้นจากน้ำมาแปลงร่างบ่
เออ
ที่น้องไปไป
แปลงร่างเออ
ไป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  ปลาคาใกล้นะคะ
<laughs> เออ
เอาเฮ้ยกระเทวโลปลากินขับ